บัฟฟิเลนเซ่นี่ตัวแรงเลย เอาผมไปเปิดแผนที่เขาดูอีก เดี๋ยวเอามาบังหน้าก่อน เออ อันนี้บังรถไว้ดีกว่า ไม่ให้ดูรถด้วย เกียน เอาไม่ให้ดูหน้า ไม่ให้ดูรถเลย โอเคปะ นั่นกะทิคันไหนเอ่ย แล้วนี่มาเฟียอีสามนี่เหรอ ชนะแน่ๆ เพราะว่ามีฟิเลนเซ่อยู่ทั้งคนนะจ๊ะ ฟิเลนเซ่นี่มี buff พิเศษนะโจมตีแรงโจมตีไวนะ ตามนั้น อ่าอะไรเนี่ย เห็นผมได้จากปากแจกปากกา ดับเบิลยู โอ ที นะฮะ เบอร์เซอร์คีละเอ้ย ผมรถอะไรมาเนี่ย ยิงผมด้วยนะฮะ เอาบูมบูมตีเฮดบูมตีเฮดสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยเออเออโอ้ยดูมันยิงนะ ให้ยิงไม่ให้ชน อ่ะขอคนหนึ่งขอคนหนึ่งเร็ว ใครก็ได้ใครก็ได้เลดี้มาเฟียก็ได้ค่ะ เออ บูมทีเฮดขอบพระคุณครับ นะเอาองรีมายิง อ้าวเริ่มเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปไวๆเลยนะ เดี๋ยวฉากหน้าผมสุ่มแผนที่รอเลยแล้วกันว่าจะเล่นฉากอะไร เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเพราะเดี๋ยวไม่มีทัน เดี๋ยวไม่ทันแทงเอเชียอะแต่ได้ได้ได้ หมายเลขยี่สิบสี่นะฮะจำไว้ยี่สิบสี่ยมจำด้วย นะครับเกมแรกเริ่มแล้วนะครับก็ เอ่ออยากเห็น อาร์ ที เอช ดับเบิลยู ที ไอเนี่ยไอรถถังเยอรมันสายใหม่อ่ะมีใครเล่นปะ มีใครเล่นบ้างมีใครมีบ้างดีกว่า นะเอามาเล่นหน่อยดิ W T อะไรนะ R H M นะ แล้วก็ W ป่ะแล้วก็อะไรไม่รู้จำไม่ได้รถถังใหม่เยอรมันสายสายใหม่อ่ะนะครับไม่ใช่สายใหม่แถวสายใหม่แถวแถวรังสิตนะครับนะฮะ อ่าฮะ แน่นอนค่ะนะฮะน่ารักที่สุดขอบคุณครับผมนะครับนะรู้ดีใจจังเลยมีสาวๆบอกรักแบบนี้นะใจชื้นขึ้นเยอะเลยแล้วก็ตรงนี้มาออกกันสามคันครับมีสุชาติมีบิ๊กแซมเทเลสโตครับข้างหน้ามีกอร์เดสนี่เข้ามาแล้วก็ที่ไฮเกอร์ครับนะฮะมีเสือมีแมวมามีกบมา แล้วก็มีวิงเซโลสองคนยิงแข่งมันอยู่ครับแล้วก็คันแรกที่ไปแล้วเป็น เอ็ม ที ยี่สิบห้าครับคันนี้เนี่ยเอามาวิ่งเปิดแผนที่แล้วก็โดนยิงตายนะฮะ มันไม่มีอะไรเลยเป็นรถที่แบบผมว่ากากมากนะผมก็มีอยู่คันหนึ่งมันถ้าเกิดเป็นไม่ได้เอา ที ห้าสิบขีดสองคืนมาดีกว่าครับอย่าเอา เอ็ม ที ยี่สิบห้ามาใช้เลยนะฮะมันห่วยฮะไอ้คันเก่าดีกว่าเยอะนะครับดิฟอย่างเทพอ่ะคันนี้ไม่ไหวนะ เออ ตอนนี้ครับเหลือประมาณเจ็ดนาทีนะฮะกล่องนี้เห็นเลยสองคันแล้วนะ อี แอล ซี เอ็ม เอ็กซ์ ครับกอร์เดสนี่ฮาเดสครับจะบอกแล้วว่าทีมฟิเลนเซ่มันเทพครับใครอยู่ทีมผมมันได้ buff effect โจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบวกจอกออีกบวกป้องกันอีกนะฮะแต่สีอย่างเดียวอ่ะ แค่โดนยิงแรงขึ้นเอ้ยแค่แค่โดนเห็นง่ายขึ้นนั่นแหละโอ้และด้านบนตัวนี้นะลุมอยู่ครับสามคันเดี๋ยวไปแอบส่องสาวสวยคนนี้ดีกว่าว่าเขาทำอะไรอยู่ไหนฆ่าใครได้สักคนหรือยังนะ เออ เอาสักคันหนึ่งนะ มีมากลางด้านของมอมมอสเลดี้มาเฟียและก็สุชาติครับ และบิ๊กแซมมากันเป็นสี่คันนะครับตรงนี้นะ ออกมาทางกลับซ้ายนะครับ มาดูว่าน้องหนูเลดี้มาเฟียจะฆ่าใครได้หรือไม่แล้วแอริสติลตายไปแล้วหนึ่งคนครับ และก็โดนยิงไปเหมือนกันนะตรงนี้ครับก่อนที่เลสดี้วาคิลี่ครับกำลังจะมาแก้แค้นให้เพื่อน และดูเหมือนว่าทีมสีแดงครับโดนสกรรมตอนนี้นะ ตายไปหกคันแล้วนะ มีวิงเซโลมีเอสบีมีเบอร์เซอร์คิระมีดับเบิลยูทีมอนนะ มีบางรี มีอ่าพี่ยากุลครับ แล้วก็มีอ่าสสรีทังบี แล้วก็มีอีกคนหนึ่งตามมานิสกะ แล้วก็ใครอีกเนี่ย โอ้โห แล้วเหลือแค่สามคันครับ ทีมสีแดงกำลังจะพ่ายแพ้อีกแล้วนะ ด้วยบรรภาพของบัฟฟิเลนเซ่ครับ โอ้โห อะไรกันนี่ฮะ แล้วคนนี้ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเหมือนกันนะฮะเทเลโซเลดี้มาเฟียจะฆ่าได้ไหม แล้วก็วาคิลี่อยู่ให้ยิงซะดี แล้วก็ฆ่าได้ครับมายิงแหลกแตกด้วยนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าน้องคนนี้เขาจะฆ่าได้นะฮะ โหดจริง ๆ เลย เหลือสองคันครับ เหลือหนึ่งหนึ่งศูนย์กับทีหกเก้าครับ สีแดงแย่แล้ว บอกแล้วว่าฟิเลนเซ่เนี่ยมันมี buff พิเศษครับ เออ เนวาด้าเก็บไปสามเลยเหรอขจรเก็บไปสองนะครับ โอ้ลำบากแล้วนะฮะ ฝั่งนู้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เกิดแผนอะไรยังไงผิดพลาดแต่ประการไหนไม่รู้นะฮะเฮ้ยผมลืมโพสต์โปรโมทเลย ระหว่างนี้เราไปโพสต์โปรโมทกันแป๊บหนึ่งนะ ขอให้ทั้งคู่ แข่งขันกันอย่างมีความสุขครับ นี่ <laughs> โอเค เหลือคนเดียวนาทีหกเก้านะฮะ ก็ผมไม่ได้สุ่มนะ รอบนี้นะ ผมจับโยนมั่วๆผมก็หันหน้า ไปอื่นนะฮะ แล้วก็จับโยนโยนนะ ไม่ได้ดูนะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะ เออ ถ่ายรูปก่อนนะ โอเค